ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์นะครับสำหรับกรณีของหอป้ามหาภัยย่านรังสิตครับที่ถูกเปิดโปงผ่านรายการโหนกระแสถึงสองวันติดต่อกันโดยมีผู้เสียหายจำนวนมากที่ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมที่ไม่ชอบมาพากลของผู้ประกอบการซึ่งล่าสุดนะครับผู้เสียหายตอนนี้ก็พุ่งไปที่ สี่สิบ รายแล้วและเรื่องนี้ทางผู้กำกับปากคลองรังสิตก็ยืนยันชัดเจนเรื่องไม่เงียบเอาให้สุดแน่นอนขณะที่เรารอวันที่ แปด พฤษภาคมกับการเข้ามาพบทางด้านของสคบของเจ้าของหอพักนะครับล่าสุดในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์คลิปของสาวรายหนึ่งครับซึ่งเธอมีการแชร์ประสบการณ์วัยเด็กหลังติดตามดราม่าหอป้ามหาภัยซึ่งเธอออกมาเล่านะครับว่าเธอยังจำได้ถึงทุกวันนี้ว่าเธอโดนลูกของป้าเนี่ยรังแกตั้งแต่เธออยู่ป หนึ่ง ซึ่งการถูกรังแกมาทำให้เธอเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนและต้องย้ายที่เรียนซึ่งเธอบอกนะครับว่าเงินที่คุณมีชีวิตดีๆที่คุณใช้ลองตั้งคำถามกับมันดูว่าได้มีและได้มาบนความทุกข์คนอื่นด้วยหรือเปล่าทางนี้ซึมเศร้าไบโพล่าแพนิคขาดอะไรอีกนะคะเป็นหมดแล้วเพราะประสบการณ์วัยเด็กที่คุณอาจจะสร้างให้โดยที่ตัวเองไม่เคยมองว่ามันผิดเลยด้วยซ้ำ
มึงคือกูอะเพิ่งตื่นแล้วหัวยังฟูอยู่เลย คือเนี้ยไปตามข่าวเรื่องหอที่กำลังเป็นกระแส คือจำหน้าจำหน้าเจ้าของหอไม่ได้ เพราะว่าแบบมันมันนานมากแล้วสมัยเราประมาณปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ย ถ้านับย้อนเรื่องนี้กลับไปอะเนาะ แต่จำหน้าลูกสาวได้ แล้วก็ไปพยายามลองตามหาว่าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนเอาวาร์ปมาเปิดแล้วก็บอกบอกชื่อเลย คือรู้สึกเหมือน เออ สิ่งที่เรารอคอยแม่งแบบ แม่งมาจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราเคยถูกครอบครัวนี้เนาะ ก็คือแม่กับลูกแบบทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าลูกเขารังแกเรา เราจำได้ประมาณปหนึ่ง เราถูกลูกนางอะรังแกทุกวัน แล้วเราไม่สู้คน เราจำได้ว่าเราไม่สู้คน เราเคยฟ้องครู เราเคยเอาแม่มาโรงเรียน เพราะว่าเราถูกลูกมันรังแกทุกวัน คุณครูไม่เข้าข้าง จนสุดท้ายอะเราต้องย้ายห้องเรียน การที่เด็กคนหนึ่งเรียนปหนึ่งแล้วต้องย้ายห้องเรียนอะทุกคนมันเป็นเรื่องที่เป็นทรมาใหญ่มาก เพราะเราไม่เราเป็นเด็กด้วยอะเราไม่รู้ว่าทำไมเราต้องย้ายห้องเรียนวะ หรือว่าทำไมเราต้องแบบ เออเออทำไมเราต้องถูกรังแกทำไมเราต้องถูกแกล้งเราจำไม่ได้ว่ามันแกล้งออกแนวประมาณไหนอะถ้าเป็นสมัยนี้น่าจะเรียกเขาว่าบูลลี่ หรืออาจจะเป็นแนวแบบเออรังแกอะแล้วเด็กไม่สู้คนอะมึงคิดสภาพดูแล้วกัน คือลูกนางทำให้ฉันมีทรมามากๆ คือกูไม่รู้ว่าใครเจออะไรแบบนี้ไหมแต่กูเจอ กูเจอตั้งแต่ปหนึ่งแล้วกูกูต้องย้ายห้องเรียนอะมึง คือเรื่องนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบ กูไม่เข้าใจแล้วจำได้ว่ามันถูกพูดไปทั้งแบบชั้นเรียนเลยว่าแบบกูย้ายห้องเรียนกลางคัน ซึ่งเด็กสมัยนั้นอะมันก็ไม่ได้มีวุฒิภาวะอยู่แล้วอะมันก็จะถูกมองอยู่แล้วว่าเออเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องย้าย เออ แต่เพิ่งเข้าใจว่าการถูกรังแกในสมัยที่กำลังเรียนอยู่อะแล้วเด็กไม่สู้คนอะมันจะมีสองทางคือ เด็กอาจจะเป็นซึมเศร้าฆ่าตัวตายไปเลย หรือถ้าไม่มีพ่อแม่คอยสนับสนุนอีก หรือไม่มีพ่อแม่คอยมาช่วยเหลืออีกอะมันคงไม่อยากไปเรียน ซึ่งกูเป็นอย่างนั้นเลย กูไม่เคยอยากไปโรงเรียนเลย เพราะว่ากูถูกมันรังแกเว้ย กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าตัวลูกสาวของนางจะจำได้ไหมว่า เคยทำอะไรกับเพื่อนแต่ละคนไว้บ้างอะแต่ถ้าไปถามคนในช่วงนั้นที่พอจะมีความทรงจำแย่ๆ คือจำได้แน่นอนว่าถูกเขารังแก แล้วกูอะเพิ่งมาเจอทรมาตัวเองตอนที่ไปหาจิตแพทย์ด้วย ว่าโตมาแล้วไม่มีความสุขเพราะว่าต้องย้ายห้องเรียนเพราะว่าถูกรังแก คือเรื่องมันแค่นั้นเลยว่าคือจำหน้าได้ ว่าเป็นลูกสาวของเจ้าของหอพักคนนี้แล้วชื่อนี้ คือจำได้ คือแบบ เออ ใครเคยถูกรังแกจะเข้าใจ ว่ามันไม่อยากไปโรงเรียนเลย เราไม่รู้ว่าเรายังไม่ได้ตามข่าวเดี๋ยวเราจะไปดูย้อนหลังแต่ว่า เออแบบในที่สุดแบบมันก็มีคนเห็นแล้วว่าไปทำอะไรกับใครไว้อะทั้งแม่ทั้งลูกอะไปทำอะไรกับใครไว้อะนั่นแหละ คนเราทำอะไรไว้ก็ต้องรับผล คือเคยเห็นมานานแล้วเคยเห็นผ่านโซเชียลว่าเออชีวิตเขาดีเขาสวยขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่า เออเออชีวิตดีขึ้นอะยินดีด้วยไม่ได้อะไร แต่จำจำมาตลอดตั้งแต่เล็กจนโตจำมาตลอดว่าถูกทำยังไง ต่อให้วันเนี้ยเขามาขอโทษหรือแบบว่าเขาแบบรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำแล้วอะก็คงไม่ได้ให้อภัย เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันทรมานมาก วันนี้ไม่ได้ต้องการอะไร ไม่ได้ต้องการคำขอโทษ ไม่ได้ต้องการกลับมาเจอหน้าอีกครั้งหรืออะไรแล้ว แต่แค่จำได้ ว่าเป็นเขาเราไม่เคยคิดเลยใช้ชีวิตแบบเอาคืนแก้แค้นมันดูเหมือนเป็นละคร ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรแบบนั้นเลย ก็เป็นคนที่โตแล้ว move on ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอวันนี้ไม่เห็นข่าวอ่ะ กูร้องไห้เลยเว้ยร้องไห้เลย คือโตมาก็เลยไม่เรียกตัวเองว่าเพื่อนน้อยแหละ เรียกว่าเลือกคบคน ขออนุญาตต่อ อี พี สองนิดนึงนะคะ กูไม่ได้สวยกับเขาหรอกเนี่ย มาแต่ละทีก็ตื่นนอนตลอด คือคอมเมนต์มันฟลัดไปนะ เพราะว่าถูกถามเยอะมากๆว่าแบบปหนึ่งอะจำได้ยังไง เออ คือปหนึ่งมันนานมากเลยนะ คือถ้าแบบคนไม่กุเรื่องอะก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือแบบฝังใจเจ็บมากๆ ซึ่งจะได้เป็นแบบที่สอง และคำถามที่ถูกถามเยอะมาก จนไม่คิดว่าถามมาได้ยังไงคือร้องไห้ทำไมคะ ร้องไห้ทำไมครับ คือต้องบอกก่อนว่าการถูกบูลลี่นะคะ บูลลี่คือการพูดจาเพื่อกดให้คนอื่นแบบแย่ลง ต่ำลง ถากถางเยาะเย้ย อะไรก็แล้วแต่ ต่อให้ไม่ใช่เด็กอะค่ะ มันเป็นคำพูดที่เป็นเชิงลบ non negative ใครฟังอะก็ไม่มีใครชอบหรอก บางคนทนได้ บางคนด่ากลับ แต่บางคนที่ทนไม่ได้ล่ะ และไม่มีวิธีการที่จะ protect ตัวเองล่ะ เออ มันก็เจ็บลงไปในเนื้อในตัวไง ถ้าไปเจอเรื่องนี้ตอนที่คุยกับจิตแพทย์และนักจิตบำบัดนัดหาสองคนนะคะ จิตแพทย์คือคนที่สามารถจ่ายยาเราได้ แต่ว่านักจิตบำบัดคือคนที่ช่วยพูดคุย เยียวยา ดึงปมต่างๆที่เราเจอในชีวิตที่เป็นจุดพลิกผันหรือจุดที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าไม่ได้เนี่ยทำให้มันดีขึ้น เขาบอกว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเราในตอนโตบางอย่างสะท้อนมาจากวัยเด็ก สะท้อนมาจากความคิดความอ่านความกลัว ความเจ็บความช้ำทุกอย่างในวัยเด็ก มันฝังตั้งแต่เด็กมาแล้ว มันทำให้เราเป็นซึมเศร้า แล้วเราก็มาเจอค่ะ คือโตมากลายเป็นคนดูเป็น anti social เลย และยิ่งถูกพ่อแม่เลี้ยงมาในกฎอีกในช่วงเวลาเล็กๆอะค่ะ ทำให้ไม่อยากไปไหนกับเพื่อน ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากสุงสิง ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากให้ใจใครลึกๆ เพิ่งรู้ว่าทำไมโตมาแล้วแบบเออเพื่อนน้อย เพราะไม่กล้าให้ใจใครลึกๆด้วย กลัวมาก กลัวจริงๆ กลัวแบบถูกรังแก กลัวถูกทำร้ายอะ สิ่งที่มันแย่ที่สุดในช่วงหลังจากปหนึ่งมาที่ที่ย้ายห้องแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เจออีก แต่เจอจากคนอื่น ซึ่งนัดนัดก็ลืมๆไปแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนเป็นยังไงตอนนี้เนาะ เพราะว่าก็แยกย้ายโตแล้ว แต่สิ่งที่เจอคือถูกขโมยโทรศัพท์ และสมัยนั้นมันจะมีธรรมกอจินะคะ เด็กที่เกิดรุ่นนั้นในวัยสามแปด สามเก้าจะรู้จักธรรมกอจิมันเป็นเหมือนเลี้ยงสัตว์แบบเป็นเครื่องเล่นเหมือนเกมอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนสามารถพกพาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เอามาโรงเรียน มันก็จะเป็นยุคคนเอามาโรงเรียนกัน ก็ถูกขโมยไปบ้าง หรือถูกเอาคัตเตอร์กรีดบ้าง ของนั้นหายทุกวัน ดินสอ พาสทงพาสเทลสีอะไรพวกเนี้ย โดนขโมยทุกวัน คือการถูกขโมยของเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตในโรงเรียนนั้นมากเลยนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมโรงเรียนที่ดูมีกระตังกันด้วยซ้ำอ่ะ มันถึงมีการขโมยของกันเยอะมากๆ ซึ่งก็เลยมาพบตอนโตว่ามันเกี่ยวกับการเลี้ยงดูบ้านที่เลี้ยงดูมา การเติบโตมาหรือแม้แต่ตัวเด็กเองอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของการขโมยของอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับความรวยความจนเลยนะ โอเค มันอาจจะ drive ได้คือถ้าคุณไม่มีคุณขาดแคลนมากๆ คุณก็จำเป็นต้องทำบางอย่างให้ตัวเองมี แต่บางคนในบางคนที่บ้านรวยมากๆ แล้วขโมยของอ่ะ มันจะเกิดจากความรู้สึกไม่พอ หรือความรู้สึกที่มันสะใจที่ได้หยิบจับหยิบฉวยของคนอื่นนะคะ แล้วคนที่โดนก็คือกู กูโดนตลอดเลย กูไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูในวัยเด็กอะค่ะ เลี้ยงดูเด็กคนนึงหรือแม้แต่คุณโตมาในครอบครัวสภาพแวดล้อมแบบไหนอะ มันแทบจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คีย์หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข็มทิศที่มันจะชี้ชีวิตคุณเลยว่า คุณจะโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหน หรือคุณจะเป็นเด็กที่มีนิสัยแบบไหน พ่อแม่หรือผู้ปกครองที่อยู่รอบตัวมันสำคัญมากๆ เคยได้ยินคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไหมคะ พ่อแม่เป็นยังไงอะลูกเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่เชื่อไหมคุณไม่มีวันจำได้เลยอะว่าคุณทำอะไรกับใครไปบ้าง เพราะว่าคุณอาจจะทำอย่างเงี้ยกับหลายคนก็ได้อะ โดนแม้กระทั่งเขาสั่งให้เพื่อนไม่คุยกับเรา หรือโดนแม้กระทั่งแวะมาที่บ้านเราแอบหยิบจับหยิบขนมเราใส่กระเป๋าไป จริงๆเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นมารยาทมากเลยนะคะ ถ้าเราอยากหยิบจับของใครเนี่ยเราต้องขออนุญาต ไม่ใช่ขโมยไป มันไม่ใช่วิถีชีวิตปกติที่คนเขาทำกัน ถึงได้พูดในคลิปที่แล้วว่า ไม่ได้อยากแก้แค้น ไม่ได้อยากขอ ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว ไม่ได้ต้องการให้จำได้ด้วย เออ แต่ว่าอยากจะแชร์ให้ฟัง เพราะว่าพอเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วมันจำได้อะว่าเป็นคนคนนี้ คนที่มันอยู่กับเราเป็นปีๆ และทำให้เราต้องย้ายห้องเรียนอะ มันเป็นคนเนี้ย แล้วมันเจ็บ น้ำตามันไหลอัตโนมัติ เพราะมันเจ็บลึก ลำพังแค่มีบาดแผลตอนเด็กเนี่ย ก็เจ็บใจจะแย่แล้ว ต้องย้ายห้องเรียนไปเริ่มชีวิตใหม่ ไปอยู่กับเพื่อนใหม่ ต้องไปสนิทกับคนใหม่อีก โอ้โห เหี้ยอย่างเหนื่อยค่ะ อะไรที่เคยทำผิดพลาดกับคนรอบข้างชีวิตหรือเพื่อนไปตอนนี้ค่ะ ก็ได้แต่อโหสิ หรืออาจจะขอโทษว่าเราก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาดเหมือนกัน แต่วันนี้เราเลือกชีวิตที่เราอยากมีความสุขแล้วอะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเออฉันขอกลับไปแก้แค้นอะไรบางอย่าง ไม่ ไม่ต้องขอให้นัดเออกลับไปแก้แค้นอะไรใคร เพราะไม่ได้อยากกลับไปแก้แค้นจริงๆ การชนะที่สุดในชีวิตนัทคือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด เพื่อตัวเองด้วยนะ เพราะคนคนนี้มันผ่านช่วงเวลาที่มันเลวร้ายมามากแล้วอะ เข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยนัทเข้ามาสามรอบนะคะ นัทเป็นผู้ป่วยที่แอดมิทศรีธัญญานะคะ ขออนุญาตพูดชื่อเลย เพราะฉะนั้นชีวิตนัทอะมันไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่าจะเสียแล้วอะ เพราะว่าเราผ่านช่วงเวลาเลวร้ายในชีวิตมาหมดแล้ว แต่เราแม่งแบบสู้จัดเลยอะ เออ ก็เลยแบบไม่กลับไปยินดียินร้ายกับใครในชีวิตแล้วใครจะเป็นเหี้ยเป็นตายเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวว่าเลยค่ะกับการสู้กันในสังคมเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปเลย ถ้าคุณต้องมาสู้คนในครอบครัวต่ออีกเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะ หรือแม้กระทั่งสู้กับตัวตนที่คุณเป็นเลสเบี้ยนตั้งแต่เด็ก แล้วคุณมีปัญหากับพ่อจนเข้าโรงพยาบาลนี่แม่งเป็นเรื่องที่แบบ คือไม่มีเหี้ยอะไรหนักกว่านี้แล้วค่ะชีวิตกูอะ